วงจรนี้จะประกอบด้วยสายเชื่อม ของ สวิตช์2ทางตัวที่1นะครับ ตัวนี้เป็นสาย เต้ารับ อันนี้สายที่จะไปเลี้ยงหลอด incandescent นะครับ เราใช้สายดำ ต่อเข้ากับตัวที่1กับตัวที่1ของ สวิตช์2ทางนะครับ สายสีเทา เข้ากับ ตัวที่2ครับ เราจะได้ต่อสายเชื่อมของสวิตช์2ทางแล้วนะครับ เราใช้สายที่เป็นสายสีดำที่จะป้อนไฟไปยังหลอด incandescent เข้าที่ ขั้วสูบตัวนี้นะครับ อันนี้เราประกอบ สวิตช์2ทางเสร็จเรียบร้อยแล้ว สายสีดำครับ สายสีดำของเต้ารับนะครับ สายสีดำของเต้ารับ ใส่ ขาที่เป็นตัว L นะครับ เป็นตัว L สายที่เป็นนิวทรัลของเต้ารับ ใส่กับขั้วที่เป็นตัว N นะครับ เส้นนี้ เป็นสายไฟกลับของ วงจร incandescent นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การประกอบวงจร เมื่อเราลองประกอบวงจรดูแล้ว ก่อนที่เราจะ ใส่ตัวคุมหรือใส่หน้ากากให้เรียบร้อย เรามาทดสอบวงจรนะครับ ยกส่วนของคัทเอาท์ขึ้น ครับ สายสีดำ ครับ เป็นเส้นที่มีไฟครับ ทดสอบ เต้ารับ สายสีดำ ทดสอบนิวทรอน ต้องไม่มีไฟ ทดสอบสวิตช์ทางเดียวที่ควบคุมฟลูออเรสเซนต์ ทดสอบ สวิตช์2ทางควบคุมหลอด incandescent เราไปทดสอบอุปกรณ์ อีกชุดหนึ่งนะครับ ทดสอบเต้ารับ สายสีดำมีไฟ สายนิวทรัล ไม่มีไฟ ทดสอบสวิตช์สองทาง นี่นะครับ ครับเมื่อเรา ทดสอบ วงจรเป็นที่มั่นใจแล้วนะครับเราก็ประกอบ ส่วนนี้เข้ากับตัว กล่อง เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและสวยงาม อันนี้ก็เป็นวงจรของ แผงสาธิตหรือแผงควบคุมตัวนี้นะครับที่เราจะพบภายในบ้าน ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือส่วนของเต้ารับกับสวิตช์นะครับ สวิตช์สองทาง บางบ้านอาจจะไม่มีนะครับแต่สองตัวนี้นะครับ เต้ารับและสวิตช์ เป็นองค์ประกอบใหญ่ ที่ทุกบ้านใช้กันทั่วไปครับ